This is the program A Few Minute Story. Listen with your ears, learn with your heart.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในรายการ A Few Minute Story เรื่องราวในไม่กี่นาที กับผมนายสถาพร เพ็งยอดวงศ์ สำหรับประเด็นในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดในเรื่องของพิพิธภัณฑ์แห่งแรกของประเทศไทยอย่างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนครนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในใจกลางของกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน อยู่ที่ข้างๆม.ธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ และก็อยู่ตรงข้ามสนามหลวงนั่นเองนะครับ สำหรับสายประวัติศาสตร์และโบราณคดีในปัจจุบันนะครับ ก็คงจะรู้จักสถานที่นี้แน่นอน เพราะว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งรวบรวมศิลปะและโบราณวัตถุของไทยและประเทศข้างเคียงไว้หลากหลายและมากมายนะครับ สามารถที่จะจัดแสดงเป็นยุคเป็นสมัยได้ แต่เดิมนะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเป็นอ่าที่ประทับเป็นวังนะครับของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือก็คือวังหน้าที่เรารู้จักกันเองนะครับ แต่ภายหลังครับหลังสิ้นสุดรัชกาลที่สี่ขึ้นรัชกาลที่ห้าในยุคของรัชกาลที่ห้าเอง มีพระราชวังบวรคนสุดท้ายนั่นก็คือกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ ซึ่งเป็นองค์สุดท้ายที่ก่อนจะยกเลิกโดยรัชกาลที่ห้าและเปลี่ยนตำแหน่งนี้เป็นมกุฎราชกุมาร ซึ่งก็คือการสืบสายเลือดโดยตรงจากกษัตริย์นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยวังเดิมก็คือวังหน้าตรงนี้เนี่ยจึงว่างเว้นจากการใช้งานนะครับ ดังนั้นจึงมีการปรับเปลี่ยนนะครับให้เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าโดยใช้พื้นที่ตรงนี้เองให้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้มีการศึกษาและเก็บรักษาโบราณวัตถุเอาไว้ ในส่วนของการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ มีการจัดแสดงโบราณวัตถุและโบราณสถานมากมาย อย่างเช่นโบราณวัตถุที่เพิ่งได้รับมาจากพิพิธภัณฑ์ของสหรัฐอเมริกานะครับ ในปีนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้เอง นั่นก็คือ Golden Boy และโบราณวัตถุอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโบราณวัตถุแบบขอมบายนที่เราได้รับมา ซึ่ง Golden Boy นี้มีการคาดการณ์ไว้ว่าเป็น รูป ปั้นเสมือนจริงของพระเจ้าชัยวรมันที่หกนะครับ ของขอมนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ก็ยังมีการจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วย เราสามารถที่จะเข้าไปศึกษาและก็รับชมได้ แต่ไม่เพียงแค่โบราณวัตถุชิ้นนี้เท่านั้น แต่ก็ยังมีโบราณวัตถุสำคัญสำคัญหลายชิ้น ที่จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วย ซึ่งสามารถแบ่งเป็นยุคสมัยได้ตั้งแต่ของดินแดนธารวดี ลพบุรี ศรีวิชัย ล้านนา สุโขทัย อยุธยา และรัตนโกสินทร์ตอนต้น ทั้งนี้นะครับ การที่เราจะศึกษาประวัติศาสตร์เอง เราก็ต้องศึกษาไปในทางโบราณวัตถุและโบราณคดีเป็นสำคัญ เพื่อสืบค้นและค้นหาประวัติศาสตร์ที่แท้จริง ว่ามีเรื่องราวมาเป็นเช่นไรตามบันทึกตรงหรือไม่ ชิ้นสำคัญของโบราณวัตถุ ที่มีหลายๆท่านรู้จักกันดี อย่างเช่นศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ศิลาจารึกวัดป่าโมกก็มีเช่นกัน นะครับ หลายๆท่านสามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ซึ่งมีความครบถ้วนและสมบูรณ์ของทางโบราณวัตถุและโบราณสถาน อีกทั้งยังมีโบราณสถานที่เราสามารถจะเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นโบราณสถานเกี่ยวกับ พระราชวัง บวร นะครับ ก็คือวังหน้าที่ยังคงจัดแสดงอยู่ พระที่นั่งตำหนักที่ยังคงมีอยู่เช่นกัน อย่างเช่น พระตำหนักของพระสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว กษัตริย์ที่ครองอำนาจครองตำแหน่งกษัตริย์เคียงคู่กับ รัชกาลที่สี่นะครับ เป็นเจ้าฟ้าองค์เดียวนะครับ ที่เป็นยุคนี้แต่มีกษัตริย์สองพระองค์นะครับ ซึ่งตำหนักก็ถูกจัดแสดงอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน ครับผมเราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ จากที่เราได้กล่าวถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครไปนั้น พวกท่านเองก็สามารถที่จะไปรับชมและก็ เยี่ยมเยียนดูได้นะครับ ค่าเข้าสำหรับ คนไทยเองก็คือ สามสิบบาทนะครับ ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็นักศึกษาถ้าแสดงบัตรนักศึกษาสามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับผม ก็เชิญชวนแล้วก็ขอให้ ไป รับชม ไปดู ว่าศิลปะวัฒนธรรมในดินแดนนี้ในพื้นที่ของประเทศไทยนี้ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผ่านอะไรมาบ้าง ผ่านร้อน ผ่านหนาว เกิดอะไรขึ้นในเรื่องราว และผมขอแนะนำ signature อย่างหนึ่งก็คือบอร์ดไทม์ไลน์ที่ถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ที่จะทำให้เราสามารถเปรียบเทียบประวัติศาสตร์ไทย ประวัติศาสตร์โลก ประวัติศาสตร์เอเชีย และยุโรป อเมริกา ไว้ในที่เดียว และรวบรัดให้เราได้เห็นภาพเป็นเส้นเดียวกัน ว่าโลกใบนี้ของเราเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง เห็นเป็นเรื่องราวเป็นประจักษ์ในชีวิต ตลอด ห้าพัน ปี หนึ่งหมื่น ปีที่ผ่านมาของมนุษย์นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราสามารถที่จะไปรับชมได้ในที่นี้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร กรุงเทพมหานคร ครับผม ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับ